สำหรับคนที่ชอบเผ็ดน้อยๆนะครับร้านเราก็ตำได้นะครับนี่ อันนี้จะเป็นเกาเหลากุ้งสดหมูยอพริก2เม็ดนะครับ ชอบเผ็ดมากสั่งเผ็ดมากชอบเผ็ดน้อยสั่งเผ็ดน้อยสั่งได้เลยนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวมะเขือเทศครับ มะนาวโยนครับ กุ้งสดครับ แล้วก็หมูยอ นี่ฉ่ำๆหมูยอฉ่ำๆ น่าทานมาก นี่จะเป็นออเดอร์สั่งกลับบ้านนะครับลูกค้าที่สั่งกลับบ้านสามารถสั่งผ่านแอป LINE MAN ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ มาดูออเดอร์ต่อไปกันครับ ตำปลาร้าครับ ใส่ข้าวโพดด้วยเหรอครับ พิเศษใส่ข้าวโพด ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำมะนาว จากนั้นก็โคเลโคเลครับ มะเขือเทศครับถั่วฝักยาวครับ มะนาว แล้วก็เส้นมะละกอ โอ้นี่ลมแรง อันนี้จะเป็นส้มตำปลาร้าใส่ข้าวโพดนะครับ โอ้ฉ่ำมากทุกคน ฉ่ำๆเด้งๆ พี่บอยตำอะไรครับ
แกงครับ
ตำหอยแครง
หัวหนึ่ง
รอบิลเหรอพี่นัท
เราบิดแล้วก็ทำความสะอาด
<laughs> รอออเดอร์ก่อน ออเดอร์มาแล้ว เสียงเรียกจากสวรรค์ <laughs>
แซลมอนยอเผ็ดกลาง
แซลมอนยอเผ็ดกลางนะครับมา เผ็ดกลางก็ใส่พริกประมาณนี้แหละ1 ทัพพีใส่น้ำตาลใส่ผงนัว ใส่อะไรอีก น้ำตาลปี๊บ มีลูกค้าถามว่าไม่ใส่น้ำตาลปี๊บได้ไหมครับ
ได้
ไม่ได้
ได้
ได้
ลูกค้าอยากกินแบบไหนก็ตัก สั่งมาเลย
รสชาติจะเหมือนเดิมไหมถ้าไม่ใส่น้ำตาลปี๊บ
รสชาติจะไม่เหมือนเดิม มันจะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ความหอมจากน้ำตาลมันก็จะลดลงเนาะ ใส่ มะเขือเทศถั่วฝักยาวนะครับมะนาวโยนครับ แล้วก็แซลมอนครับ แล้วก็หมูยอ ฉ่ำเวอร์ นี่ครับตำแซลมอนยอฉ่ำๆ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ ตำอะไรครับพี่บอย เหลายอเพิ่มเส้น ส้มตำหมูยอ โอเค บรรยากาศตอนนี้สบายๆนะครับลูกค้ามี มาเรื่อยๆนะครับผมลมเย็นมากวันนี้ มาดูตำต่อไปนะครับอันนี้ตำอะไรครับ
ข้าวตุ๋นไม่ยอเพิ่มเส้น
ตำกุ้งหมูยอเพิ่มเส้นนะครับเอาไม่ยอเนาะ
ไม่ยอ
ไม่ใส่ยอนี่
ถ้าหมูยอเราก็ให้เส้นเยอะหน่อย
ลูกค้าไม่ใส่ยอเราก็เพิ่มเส้นให้เยอะๆ ก็คือส้มตำกุ้งสุก
ใช่
<laughs> โอ้โห หอมเลย ลูกค้าสั่งกลับบ้านนะครับ โอเคครับ